โอเค สวัสดีทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunscreen วันนี้เราเล่น Chucky เป็นฮีโร่ใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเข้ามือมาก เพราะฉะนั้นเรามาเล่นเลย Survivor อยู่ไหนนะ อุ้ยนั่นไง นี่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  ฟับ เฮ้ย
Hello friends, this is Odds.
นี่ เฮ้ย โอเค ไม่มีใครอยู่ เฮ้ย ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย Chucky นี่คือเก่งมากเลยนะ เพราะว่าตัวมันเล็ก เออ มันปังว่ะ โอเค ตรงนั้น มีใครตรงนี้ไหม นั่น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  นี่ลีออน เฮ้ย
Wow.
แรงมาก เอา เฮ้ย พลาดพลาดพลาด นางพับหรือเปล่า ลีออน เป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ย เนี่ย Chucky มันเล่นง่ายก็อย่างนี้แหละ อ่ะไหนไหนไหน
It's crazy when you think about it.
แล้วก็รับของกิจกรรม กิจกรรมจะหมดในอีก2วันนะ ใครที่ยัง ไม่ได้เล่น เก็บของไม่ครบควร อุ้ย มีคนอยู่ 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 เออ <laughs> เดวี เดวี เฮ้ย นางไปไหนแล้ววะ โอ้โห ไปไวเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนละ ยา ชึบ อุ้ย เครื่องนี้ เครื่องนี้ เฮ้ย นางแอบปั่นนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดึง นางปั่นไวมากเลย ดึง โอเค โอเค ได้พลังปังๆมาแล้ว มีคนอยู่เหรอ อุ้ยนี่ไงนี่ไง อุ้ย เออดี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  เฮ้ย สุดอะ อ่ะไหนนางโดนแขวนตรงไหนเนี่ย โอเคตรงนี้ แล้วเราก็ไปเฝ้าตรงนี้ เราไม่ได้แคมป์นะทุกคน เราไม่ได้แคมป์นะอุ้ย เฮ้ยนี่แรงมาก ไหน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 
Surprise, motherfucker.
โอ้ย <laughs> มันก็ตกใจเราก็ตกใจ ไปไหนละ เฮ้ยนั่งยังอยู่รอบนี้เหรอ อุ้ยเดวิดหายไปไหนแล้ววะ อุ้ยเดวิดหายไปไหนอะ แรงมาก เฮ้ยเดวิดคิงหายไปเลยอะเฮ้ยพวกนางไปรวมตัวกันพวกนางไป reset กันที่ไหนเนี่ย
Great.
แรงมาก เจอแล้ว ลีออนเอสแคนเนดี <laughs> เฮ้ยเราหานางไม่เจอตลอดเลยอะ ดัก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  นี่ <laughs> อะไรของนางวะ เอ้ยลืมไป พวกนี้มันทำลายโทเทมเราแล้ว เราต้องห้ามชะล่าใจละ เดี๋ยวไปเลยเร็วๆ ต้องเป็นเครื่องฝั่งนี้อ่ะ ใช่หรือไม่ วิไม่ใช่โอ้โห เครื่องคือไกลมากนะ ไหนดูซิ มีคนซ่อนไหม เกมมันเงียบเกินไปว่ะตอนเนี้ย นี่ไงดาไว้ ดาไว้ มาแน่ หรือเราเฝ้า เฮ้ยยากยากยาก เอาจริงอยากไปเฝ้าไอ้เครื่องนี้จัง โอเคไม่มีใครซ่อม เฮ้ยมันแยกกันไปตรงไหนเนี่ย แย่มาก ชึบ พวกนี้มันในนั้นเก่งว่ะ มันตันเก่ง ยอมเลยชื่นชม ตันเก่งมาก
Nope.
อุ้ย balance เหรอ
Nope.
อุ้ย
Yes, queen.
ดวนดวน อุ้ยมีคนมีคน มีคนมีคน เอาเต็มเลย เอาเดวิดก่อน มา เดวิด มาเด้ นี่ขอทีนึง เออ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> ด่วนด่วนด่วน โอเคตรงนี้ไม่มีคนอยู่ เฮ้ย เร็ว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  มีคนอยู่ไหม เฮ้ยไม่มีว่ะ เอาไงกลับไปดูปะ มีใครปั่นไหมตรงนี้ไม่มี เฮ้ยพวกนั้นหายไปไหนอะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ เจอละเจอละเจอละ
A few moments later.
เฮ้ยในทางขึ้น นี่ลีออน แกโดนแน่ <coughs> อุ้ยไม่มีใครไปช่วยเดวิดอะ แรงมากอันนี้ อุ้ย เลย ดาไว้อยู่ไหนอะเราต้องลองจู๊กับดาไว้ดูอะเขาดูจู๊เก่งอะ สาวขาวสาวขาว สาวขาว หุยนางปล่อยอะ หุยนางตายเลยเหรอ เฮ้ยแรงมากเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจให้นางตายอะ อุ้ยอุ้ยนั่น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  ไหนมีใครอยู่ไหม <coughs> ดาไว้อยู่ไหนวะ อยากเจอดาไว้อะ ดิ เฮ้ยแรงมาก เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ <laughs> อยากทุกดอกไว้อ่ะ น้อยแล้วนะ บึ้ม อุ้ย เอาเขาตายหมดเลย เฮ้ยแรงมาก อยากจุกดเอาไว้อ่ะ อุ้ยท่อไม่ได้อยู่ตรงนี้ อุ้ยแรงมากแรงมาก ท่อจะอยู่ตรงไหนได้ เฮ้ยไม่มี เฮ้ยน้อยอ่ะคือไม่ได้ตั้งใจให้ Survivor ขิดเร็วขนาดเนี้ย อุ้ยมันอยู่นี่หรอ แรงมาก จ้า <laughs>